เอาครับ ตื่นนะครับ เมื่อใดมาก็ โอ้ย มีแต่บวกกับบวก มีแต่เพิ่มกับเพิ่มครับผม อ๋อ สู้ๆ ครับ คลายเครียดจักหน่อย แล้วก็บรรยากาศในลำน้ำเสียวเนาะ บ่เป็นทางสิเว้า บ่เป็นทางสิว่าครับผม
เดือน 3 ออกใหม่ 9 ค่ำ ได้มายามผู้สาวบ้าน
ผู้ไทย
มาขับ
ขวัญข้าว ตามฮีตของเก่าและของเผ่าผู้ไทย
ถึง
แม้เป็นสังคมยุคใหม่ ยังรักษาไว้ประเพณีอันดีงาม สาวเอ๋ย มีคู่แล้ว
บ่ ได้บ่นอ
ตาย
มาปลูกพริกนาดแล้